ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบแปด อูเฟยเยี่ยน ดวงตาของเย่เฉินเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง อิงจูแห่งผู้ชิงหุ้ยผู้นั้นเป็นผู้หญิง ใช่ ลินหวานเออพยักหน้า พูดอย่างขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้หญิงที่เลวทรามต่ำช้าที่สุดในโลก เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นน้องสาวผู้เป็นพี่น้องร่วมสาบานของพ่อคุณ ถ้าเช่นนั้นเธอไม่ใช่มีชีวิตอยู่มาถึงสามหรือสี่ร้อยปีหรอกหรือ ลินหวานเออคิดชั่วขณะพูดว่า อูเฟยเยี่ยนอายุน้อยกว่าพ่อของฉันหนึ่งปีและแก่กว่าฉันยี่สิบปี ตอนนี้อายุสี่ร้อยปี เย่เฉินกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเธอต้องได้รับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ด้วยใช่ไหม แน่นอน ลินหวานเออพูดด้วยความฉุนเฉียว ยาเม็ดขจีนิรันดร์เป็นอาจารย์ของพ่อและอูเฟยเยี่ยนทิ้งไว้ให้ก่อนท่านสิ้นลม มอบให้หนึ่งคนหนึ่งเม็ด โดยหวังว่าพวกเขาจะอยู่ร่วมต่อสู้กับราชวงศ์ชิงต่อไปได้ นอกจากให้ยาเม็ดขจีนิรันดร์คนละเม็ดแล้ว อาจารย์ปู่ยังมอบแหวนที่อยู่ในมือคุณชายให้พ่ออีกด้วย ขอให้พ่อเก็บรักษามันไว้ให้ดี หวังว่าวันหนึ่งเมื่อโอกาสมาถึง พ่อสามารถใช้ประโยชน์จากการเล่นแร่แปรธาตุและคัมภีร์วิชาที่เขาทิ้งไว้ให้ กล่าวกันว่ามีความลับที่สามารถทำให้มีชีวิตอยู่ได้นานนับพันปี แต่กลับคาดไม่ถึงว่า หลังจากอาจารย์ปู่จากไปอูเฟยเยี่ยนเกิดความคิดชั่วร้าย ลงมือจู่โจมทำร้ายพ่อกระทันหันจนบาดเจ็บสาหัส หวังชิงแหวนและยาเม็ดขจีนิรันดร์ของพ่อไป ในช่วงเวลาวิกฤต แหวนจึงส่งพ่อกลับมาหาฉัน จากนั้นพ่อก็มอบยาเม็ดขจีนิรันดร์ให้ฉัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ลินหวานเออก็ถอนหายใจ หยุดปรับอารมณ์ของเธอสักครู่ จากนั้นพูดต่อว่า ฉันจะขอเริ่มเล่าอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มแรกครั้งก่อตั้งผู้ชิงหุ้ยให้คุณชายฟัง มิฉะนั้น ฉันเกรงว่าคุณชายอาจตกอยู่ในหมอกที่มืดมัว ไม่อาจเข้าใจได้อย่างชัดเจน เย่เฉินพยักหน้ารีบพูดว่า เชิญคุณบอกออกมา ลินหวานเออค่อยๆจิบชา จากนั้นพูดอย่างฉะฉาน พ่อของฉันหลินหงเอินเกิดในรัชศกเทียนชีปีที่สอง ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ในปฏิทินเกกอเรียน ตระกูลหลินของพวกเรา นับตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์หมิงเป็นต้นมา ผ่านมาหลายรุ่นหลายชั่วอายุคน ทุกคนล้วนแล้วแต่สัตย์ซื่อภักดีต่อชาติบ้านเมือง ท่านบรรพบุรุษต้นตระกูลหลิน ทำหน้าที่เป็นข้าราชสำนักในจินหลิงก่อน แล้วค่อยย้ายไปเยียนจิง เมื่อองค์จักรพรรดิหมิงเฉิงจูมีพระราชดำรัสย้ายเมืองหลวงจากใต้ขึ้นเหนือ เพียงแต่ปลายยุคราชวงศ์หมิง ขันทีเรืองอำนาจ ช่วงเวลานั้นสถานการณ์วุ่นวายปั่นป่วน วาสนาบรรดาศักดิ์ของตระกูลหลินนั้นก็ค่อยๆลดลงเช่นกัน เมื่อพ่อของฉันถึงวัยผู้ใหญ่และแต่งงานกับแม่ของฉัน ตอนนั้นตระกูลหลินสูญเสียตำแหน่งที่เป็นทางการไปแล้ว แต่เดิมพ่อฉันเป็นเพียงปัญญาชนที่แสวงหาโอกาสมีชื่อเสียง เพื่อที่จะได้ฟื้นฟูสถานะของตระกูลหลินให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แต่หลังจากกองทัพชิงเข้าด่านมา พ่อฉันตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพ เปลี่ยนชื่อเป็นหลินจูลู่ และร่วมก่อตั้งผู้ชิงฮุ่ยร่วมกับอูเฟยหยาง โดยปฏิญาณว่าจะขับไล่ชาวแมนจูออกนอกด่านไป อูเฟยหยางเป็นคนเหลียวตง เป็นญาติห่างๆของจอมทรยศผู้ยิ่งใหญ่อูซานกุ้ย เพราะความละอายใจที่อูซานกุ้ยทรยศบ้านเมืองประเทศชาติแสวงหาเกียรติยศความรุ่งโรจน์ นั่นเป็นเหตุผลที่เขามุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะล้มล้างชิงฟื้นฟูหมิง ในปีนั้นอูเฟยเยี่ยนน่าจะอายุได้สิบเก้าปี เธอติดตามพี่ชายของเธออูเฟยหยางเข้าร่วมกับผู้ชิงฮุ่ยเช่นกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พ่อพาแม่ของฉันร่วมทางไปด้วยทุกที่ ตระเวนไปทุกหนแห่งเพื่อต่อสู้กับกองทัพชิง ตอนที่ฉันเกิด แม่ต้องคอยติดตามพ่อไปทุกที่ สถานะความเป็นอยู่ไม่ดีทำให้สุขภาพย่ำแย่ ประจวบกับแม่มีร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้ว แม่จึงจากไปตั้งแต่ฉันอายุไม่ครบเดือน พอดีในขณะนั้นสงครามแนวหน้ากำลังคับขันตึงเครียดอย่างมาก พ่อจึงให้คนส่งฉันไปอยู่บ้านยายของฉันที่อยู่ทางตอนใต้ของยูนนาน ฉันจึงเติบโตที่ตอนใต้ของยูนนานตั้งแต่นั้นมา ราชศกยงลี่ปีที่สี่ ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตอนนั้นกองทัพชิงเดินทางลงใต้เพื่อโจมตีหูกวาง กองทัพหมิงใต้สู้ไม่ได้ ถูกตีแตกถอยร่นไปตลอดทาง พวกชิงฮุ่ยที่เข้าร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพหมิงใต้ก็ประสบความสูญเสียอย่างหนักเช่นกัน อูเฟยหยาง พี่น้องร่วมสาบานของพ่อก็เสียชีวิตจากการสู้รบที่หูกวางในปีนั้น ก่อนอูเฟยหยางเสียชีวิต เขาฝากน้องสาวของเขาอูเฟยเยี่ยนไว้กับพ่อของฉัน ในเวลานั้น พ่อและคนอื่นถูกกองทัพชิงล้อมไว้ทุกด้าน พวกเขาไม่มีที่ให้หลบหนี ด้วยความสิ้นหวัง พ่อจึงต้องพาอูเฟยเยี่ยนไปซ่อนในภูเขาซื้อว่าน คนทั้งสองเกือบจะเสียชีวิตในภูเขาซื้อว่าน แต่โชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบที่บำเพ็ญอย่างสันโดษในภูเขาซื้อว่าน ผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นชาวแฮ่นเช่นกัน เมื่อเห็นว่าทั้งสองถูกทหารตาตาไล่ล่าสังหาร บังเกิดจิตเมตตารับพวกเขาทั้งสองเป็นศิษย์อยู่บ่มเพาะที่ภูเขาซื้อว่านแห่งนั้นด้วยกัน ในรัชศกยงลี่ปีที่สิบสอง ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด กองทัพชิงบุกเข้าโจมตียูนนานและกุ้ยโจวมาจากหลายทิศทาง ตอนนั้นราชวงศ์หมิงใต้ตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรง พ่อและอูเฟยเยี่ยนจึงลงเขาไปเพื่อช่วยราชวงศ์หมิงใต้ต่อต้านกองทัพชิง ความสามารถของทั้งสองมีจำกัด ในเวลานั้นกองทัพชิงทั้งดุดันทั้งแข็งแกร่ง มีชาวแฮ่นจำนวนมากเข้าร่วมช่วยเหลือทรราชอูซานกุ้ย ปีถัดมา พวกเขาก็สามารถบุกทะลวงยึดตอนใต้ของยูนนาน คนรุ่นหลังเรียกขานเหตุการณ์นั้นว่า ลำนำแห่งโศกนาฏกรรมหมิงใต้ อีกสองปี พ่อและอูเฟยเยี่ยนได้รับสมัครผู้ประพฤติธรรม ที่มีความตั้งใจแน่วแน่ต้องการจะล้มล้างชิงและฟื้นฟูหมิง แต่สุดท้ายก็ไร้แรงไร้พลังหนุนส่ง ล้มเหลวในการต่อสู้กับกองทัพชิง จากนั้นก็ค่อยๆเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆ ราชศกยงลี่ปีที่สิบหก ในปี หนึ่งพันหก ร้อยหกสิบสอง จอมทรยศอูซานกุ้ยได้สังหารจักรพรรดิยงลี่ที่ตอนใต้ของยูนนาน ตอนนั้นพ่อของฉันเสียใจมาก เขาและอูเฟยเยี่ยนจึงรวบรวมผู้ประพฤติธรรมหลายคนไปลอบสังหารอูซานกุ้ย แต่ประสบความล้มเหลว เขาและอูเฟยเยี่ยนถูกตามไล่ล่าสังหารจากกองทหารชิงนับหมื่น ในเวลานั้นแผ่นดินใหญ่ถูกราชสำนักชิงครอบครองไว้โดยสมบูรณ์ ด้วยความสิ้นหวัง ทั้งสองจึงคิดเดินทางไปที่เกาะไต้หวันเพื่อเข้าร่วมกับเจิ้งเฉิงกง เพื่อต่อสู้กับราชวงศ์ชิงต่อไป คิดไม่ถึงว่าทั้งสองออกเดินทางไม่นาน ยังเดินทางไปไม่ถึง ข่าวการเสียชีวิตของเจิ้งเฉิงกงอย่างกระทันหันก็ถูกส่งมาถึง ครั้งนี้นับว่าถึงคราวสิ้นหวังอย่างแท้จริง ดังนั้นทั้งสองไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกลับไปยังภูเขาซื้อว่านเพื่อพบอาจารย์คิดบ่มเพาะอย่างสันโดษอีกหลายปี ประการแรก เพื่อหลีกเลี่ยงเพศภัยเฉพาะหน้า ประการที่สอง เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งฐานการบ่มเพาะของตนเอง แต่ว่าในปีที่สองที่กลับมายังภูเขาซื้อว่าน นั่นคือในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม อาจารย์ปู่รับรู้ได้ว่าเวลาของเขาใกล้เข้ามาแล้ว ดังนั้นจึงจัดงานศพของเขาล่วงหน้า มอบยาเม็ดขจีนิรันดร์สองเม็ดแก่พ่อของฉันและอูเฟยเยี่ยน โดยหวังว่าพวกเขาทั้งสองจะกอบกู้แผ่นดินของชาวแฮ่นกลับคืนมาได้สักวันหนึ่ง บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า เมื่อกล่าวถึงตอนนี้ ลินหวานเออได้แต่ทอดถอนใจ สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและโศกเศร้าเสียใจ เย่เฉินเห็นว่าเธอไม่กล่าวต่อ จึงเอ่ยปากถามด้วยความสงสัย เท่าที่ฟังคุณเล่ามา อูเฟยเยี่ยนร่วมต่อสู้ร่วมเป็นร่วมตายอยู่เคียงข้างกับพ่อของคุณมานานปี เพียงเพื่อยาเม็ดเพียงเม็ดเดียว เธอถึงกับต้องการฆ่าพ่อของคุณเชียวหรือ ลินหวานเออเม้มริมฝีปากของเธอ ส่ายศีรษะ กล่าวว่า ย่อมไม่ใช่ อันที่จริงอูเฟยเยี่ยนหลงรักพ่อของฉันอย่างสุดซึ้งมาโดยตลอด แต่ภายในใจพ่อไม่เคยลืมแม่ของฉัน และไม่มีความรักต่อเธอ ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธเธออย่างเด็ดเดี่ยวเสมอมา หลังจากทั้งสองได้รับยาเม็ดขจีนิรันดร์ อาจารย์ปู่ก็ขี่กระเรียนสู่แดนตะวันตก เมื่อจัดงานศพเรียบร้อย อูเฟยเยี่ยนได้รับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ ชักจูงให้พ่อล้มเลิกแผนการล้มล้างชิงฟื้นฟูหมิง มาเป็นคู่รักเทพเซียนครองคู่อยู่กับเธอสองคนที่ภูเขาซื้อว่านต่อไปอีกห้าร้อยปี แต่พ่อฉันยังคงไม่ยินยอม ซ้ำยังกล่าวตำหนิเธอที่หลงลืมความแค้นของชาติบ้านเมืองและตระกูล ไม่คำนึงถึงความแค้นของการเสียชีวิตของพี่ชาย จากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง พ่อไม่ต้องการทิ้งฉันไปเพื่ออยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลาห้าร้อยปี ทั้งยังไม่ต้องการละทิ้งความรู้สึกจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง และยังคงมีเจตนาแรงกล้าที่จะล้มล้างชิงฟื้นฟูหมิงต่อไป ดังนั้นเขาจึงให้คำตอบแก่อูเฟยเยี่ยนสามข้อ ข้อแรก ชั่วชีวิตนี้เขาจะไม่แต่งงานอีกอย่างเด็ดขาด ข้อสอง เขาต้องการทิ้งยาเม็ดขจีนิรันดร์นี้ไว้ให้ฉัน ข้อสุดท้าย เขาจะต่อต้านราชสำนักชิงจนตัวตาย ในตอนนั้น อูเฟยเยี่ยนอาจรู้สึกว่าเธอได้รับความอัปยศอดสูอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าพ่อปฏิเสธการครองคู่อยู่กับเธอตลอดไปอย่างเด็ดขาด จึงคิดละโมบหวังอยากได้ยาเม็ดขจีนิรันดร์และแหวนที่อาจารย์ปู่มอบให้พ่อ เธอจึงโจมตีพ่อขณะที่เขาไม่ทันได้ระวังตัว เมื่อพ่อได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนั้นเขาคิดอยากพบหน้าฉัน จึงถูกแหวนส่งร่างจากภูเขาซื้อว่านมาที่ตอนใต้ของยูนนาน จากนั้นก็หลอกให้ฉันรับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่พ่อบอกฉันมา เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เย่เฉินรู้สึกตกตะลึง ทั้งยังรู้สึกนับถือพ่อของหลินหวานเอออย่างยิ่ง ไม่น่าแปลกใจแม้แต่น้อย ชายชื่อหลินจูลู่ที่ปรากฏอยู่บนป้ายสถิตวิญญาณ เขานับเป็นวีรบุรุษผู้กล้าของชาติอย่างแท้จริง เขาไม่เคยลืมความตั้งใจดั้งเดิมที่ต้องการฟื้นฟูฐานะของตระกูลหลิน มีความสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองมาตลอดชีวิต และเขาก็ไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญกับสิ่งลวงล่อใจของการมีอายุยืนยาว ห้าร้อย ปี ตัวตนดังกล่าว อาจเรียกได้ว่าเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินจึงถามเธอว่า เมื่ออูเฟยเยี่ยนรู้ว่าคุณรับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์จึงตามไล่ล่าคุณไปทุกที่ สาเหตุเป็นเพราะแหวนที่อยู่ในมือฉันวงนี้ใช่ไหม ใช่ ลินหวานเออพยักหน้า สิ่งที่อูเฟยเยี่ยนอยากได้มากที่สุดคือแหวนวงนี้ เพราะอาจารย์ปู่บอกพ่อไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะรับประทานยาขจีนิรันดร์มากแค่ไหน ก็สามารถทำให้คนอายุยืนยาวได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้นหากคิดต้องการมีอายุยืนยาวมากกว่านี้ ต้องใช้ยาเม็ดอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า ยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืน และยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนนี้สามารถทำให้อายุยืนได้ถึง หนึ่งพัน ปี สำหรับสูตรที่ใช้หลอมกลั่นยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืน อาจจะถูกเก็บซ่อนเป็นความลับอยู่ในแหวนวงนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ยาเม็ดขจีนิรันดร์และยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนทั้งสองนี้ ต่างต้องใช้ส่งเสริมเติมเต็มซึ่งกันและกันยาเม็ดขจีนิรันดร์ทำให้อายุยืนยาว ห้าร้อย ปี ยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนทำให้อายุยืนยาวเพิ่มขึ้นได้อีก ห้าร้อย ปี แต่หากไม่ได้รับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ก่อน รับประทานเพียงยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนอย่างเดียวก็ไร้ประโยชน์ หลังจากพูดจบ ลินหวานเออพูดต่ออีกครั้ง ตามที่หนูเจียได้บอกคุณชายก่อนหน้านี้ แม้ว่าการใช้ยาเม็ดขจีนิรันดร์จะทำให้มีอายุขัย ห้าร้อย ปี แต่ในช่วง หนึ่งร้อย ปีสุดท้ายร่างกายจะไม่อาจคงความเยาว์วัยได้อีกต่อไป ตอนนี้อูเฟยเยี่ยนมีอายุครบ สี่ร้อย ปี หากเธอยังไม่ได้รับยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืน อายุขัยของเธอจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยปีเท่านั้น ขอเพียงผ่านไปอีกห้าสิบปี เธอจะกลายเป็นหญิงชราแก่ง่อมที่ร่างกายอ่อนแอผิวหนังเหี่ยวย่นคนหนึ่ง แต่ถ้าเธอสามารถได้รับประทานยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนเมื่อใด เธอจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกห้าร้อยปีในสถานะปัจจุบันของเธอ นั่นคือเหตุผลที่เธอแทบทนรอไม่ไหวที่จะไล่ล่านูเจีย เพื่อที่จะได้ครอบครองแหวนวงนี้ หลังจากได้ฟังสิ่งนี้ เย่เฉินอดไม่ได้จะมีดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ในโลกใบนี้ มียาเม็ดที่ทำให้คนอยู่ได้พันปีจริงหรือ จริงแท้แน่นอน ลินหวานเออยิ้มกล่าวอย่างจริงจัง อาจารย์ปู่ท่านผู้เฒ่า มีอายุยืนยาวนับพันปีจริงๆ ท่านเกิดในปีแรกของราชศกหลินเตอแห่งราชวงศ์ถัง นั่นคือปี หกร้อยหกสิบสี่ และเสียชีวิตในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ไม่มากไม่น้อย เขามีอายุยืนยาวถึง หนึ่งพัน ปีเต็ม ปีแรกของราชศกหลินเตอ เย่เฉินเมื่อได้ยินเช่นนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำ ปีแรกของราชศกหลินเตอ ทำไมจึงฟังดูคุ้นจริง หลินหวานเออยิ้มเล็กน้อยพูดว่า บางทีตอนคุณชายเรียนชั้นมัธยม อาจคุ้นเคยจากวิชาประวัติศาสตร์หรือเปล่า ไม่ เย่เฉินขมวดคิ้ว ส่ายศีรษะเล็กน้อย ปีแรกของราชศกหลินเตอ ดูเหมือนฉันจะเพิ่งเคยได้ยินเรื่องที่เกี่ยวกับช่วงเวลานี้เมื่อไม่นานมานี้ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งได้ ถามอย่างตื่นเต้น คุณหนูหลิน อาจารย์ปู่ที่คุณพูดถึงคนนั้น ใช่ชื่อเมิ่งฉางเซิงหรือเปล่า